เออเรามีของพร้อมพร้อมทำนะลูกค้า ทักมา มีของพร้อมทำนะใช่ผมมีของพร้อมทำเลยผมสต็อกไว้เพียบคือผมมีของพร้อมลุยนะฮะลงทุนพร้อม ไม่ต้องเรียกเก็บมัดจำสมทบทุนหามัดจำสั่งของเราคือไม่ว่าจะเป็นงานสีห้องอบพ่นขัดเคลือบเซรามิกนะครับ wrap สติกเกอร์ wrap ใสช่วงล่างล้อแม็กยางเบรกทุกอย่างจบที่นี่นะฮะ เราดูแลหลังการขาย ราคาไม่ใช่ปัญหาครับสำคัญสุดคืองานบริการนะครับผม มาแนะนำอีกหนึ่งชุดครับแทงสามร้อยครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะเออผมเคยรีวิวไปสองชุดแล้วนะชุด My City กับ จี หกสิบสาม นะครับ นี่คือชุดที่สามนะครับที่อยู่ในไทยนะฮะ ลูกค้า จองคิวพร้อมทำนะฮะเรามีของ standby รอพร้อมเลยฮะนี่ฮะมาถึงสดๆร้อนๆผมเอากองให้ดูเลยว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง นะ เออ กันชนหน้ากันชนท้ายฝากระโปรงบันไดข้างกระจังหน้า ชุดด้านบนหลังคานะฮะรวมถึงคิ้วล้อนี่ฮะรวมถึงคิ้วล้อ นี่ กระจังหน้ามีไฟด้วย นี่มีไฟอยู่ในกระจังตรงนี้นะฮะเออแล้วก็ชุดไฟลงไฟเลี้ยวนี่ฮะอยู่ในหน้ากันชนนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีพวกอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อสเกิร์ตสเกิร์ต ด้านหน้าและด้านท้ายนะฮะ นี่อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนคืออุปกรณ์ที่เปลี่ยนก็เยอะนะส่วนคิ้วล้อนี่ฮะ แข็งแรงนะเว้ย ต้องต้องต้องยอมรับเลยนะว่า จีนนี่เขาผลิตมาดีนะคือแบบว่าต้องยกให้เขานะครับเราจะไปทำชุดแต่งพลาสติกหรือไฟเบอร์นี่คือ คนละเรื่องเลยอะนะต้องยอมเลยรถจีนชุดแต่งก็ต้องของจีนนะฮะ จุดยึดเห็นป่ะตรงปกนะฮะไม่มีเอามาแปะกงแปะกาวไม่มีนะ ถอดเดิมออกใส่ใหม่ จบนะครับนี่จุดยึดธรรมดีวัสดุ พี พี นะครับแล้วก็เป็นสองชั้นด้วยนะ เออแข็งแรงมีน้ำหนักนะฮะนี่คิ้วล้อด้านหน้านะครับมีช่องด้านข้างตรงนี้ เออ นะฮะ เออฝากระโปรงเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กแล้วก็พวกอุปกรณ์ช่องลมนี่บันไดข้าง ก็จะมีบันไดข้างด้วย อ่า กันชนท้าย ต้องบอกว่า กันชนท้าย ด้านหน้าด้านท้ายคือออกแบบมาคล้ายกันเลยเออ คล้ายเลย อ่ะลองจับกล้องหน่อย นี่อุ้ยนี่อะไรวะเนี่ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ อะไรอะอลูมิเนียมเหรอ โอ้แข็งแรงแล้วนี่ คือยางอะไหล่ไม่ต้องใส่ไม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 ่ต้องใส่แล้วใช้ กล่องสัมภาระด้านท้ายแทนยางอะไหล่เลย นี่ แล้วก็มีปีกสปอยเลอร์ ด้านหลัง นะฮะ เออ เออออกแบบมาดีฮะ นี่ กันชนท้ายนี่ฮะ ด้านหน้าด้านท้ายเหมือนกันเป๊ะเลยดู นี่ เดี๋ยวแต่งออกมาแล้วเป็นแบบไหนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาลองดู อ่ะมาดูดิ กันชนหน้า อันไหนหน้าไหนหลังวะ <laughs> เออไอส่วนว้าวไงผมจำได้เนี่ยเป็นหลัง อันนี้เป็นหน้า เห็นไหม มันออกแบบมาคือใกล้เคียงอ่ะเออแต่เวลาประกอบงานมันก็ก็เข้าใจได้อยู่แล้วว่าคงจะเอาหน้าไปใส่หลังใส่หลังไม่ได้หรอกนะ เออ เฮ้ยงานเขาดีนะเมื่อกี้ยกไป แข็งแรงนะ แข็งแรงนะ เออ ฝากไว้นะเดี๋ยวแต่งออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนก็ประมาณนี้นะ สีม่วงก็สวย อืมเดี๋ยวมีล้อมียางมีเบรกนะรอเออเรามีของพร้อมพร้อมทำนะลูกค้า ทักมา มีน้องๆมีของพร้อมทำนะใช่ผมมีของพร้อมทำเลยผมสต็อกไว้เพียบผมมีของพร้อมลุยนะฮะลงทุนพร้อม เออไม่ต้องเรียกเก็บมัดจำสมทบทุนหามัดจำสั่งของเราคือผมมีลงทุนผมของของผมพร้อมตลอดนะฮะอ่าแหลก นี่แหลก แหลกอ่าสัมภาระที่อยู่ด้านบนนะฮะ แล้วก็บันไดข้าง บันไดข้างที่ติดอยู่ตรงด้านขวาเนาะข้างหลังเนาะเออ แล้วก็ถังน้ำมันฝั่งซ้ายเนี่ยอ่ะอ่ะบันไดข้างอยู่ตรงนี้ นะครับบันไดข้างแหลกยาวๆก็คือคืออยู่ด้านบนนะฮะ นี่นี่คือชุด My City นะ นี่นี่ My City นะครับชุดเบนซ์นี่อยู่นี่ มานี่มานี่ ชุดเบนซ์ นี่ตอนนี้ที่ร้านเรามีสามแบบนะครับนี่เลยคันแรกของไทย นะฮะ ใส่โลโก้บาบัสด้วย <laughs> ฝากระโปรงเอาไปหุ้ม Kevlar อยู่เดี๋ยวรอชม นี่นะคันนี้นะรอใส่ชุดนี้เลย นู่นก็อีกคันหนึ่ง แรปใสอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นงานสีห้องอบพ่นขัดเคลือบเซรามิกนะครับ แรปสติกเกอร์แรปใสช่วงล่างล้อแม็กยางเบรกทุกอย่างจบที่นี่นะฮะ เราดูแลหลังการขาย ราคาไม่ใช่ปัญหาครับสำคัญสุดคืองานบริการนะครับผมอ่าส่วนของนี่เรามีสต็อกไว้เพียบนะตากล้องมา มาเดินตามมา อ่า อันนี้คือส่วนน้อยๆนะส่วนที่เยอะๆก็นี่ฮะผมกองไว้มั่วหมดฮะ ตรงนี้กระจุกหนึ่งตรงนู้นกระจุกหนึ่งนะฮะข้างในห้องก็มีกระจุกหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้มีกระจุกหนึ่งนะฮะคือในตู้คอนเทนเนอร์มีอีกกระจุกหนึ่งนะฮะ นี่ ส่วนห้องพ่นนู่นฮะกำลังอบอยู่เห็นไหมกล้องซูมเข้าไป เห็นอินฟราเรดไหมผมกำลังอบสีอยู่นะฮะ เออ อบเสร็จปุ๊บเอาออกมาขัดสีประกอบงาน จบนะครับทุกอย่างจะจบอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานแปลงฟอร์ดงานทำสี หรืออุปกรณ์ตกแต่งทุกชนิดนะฮะซ่อมด่วนรอรับได้เลยจบทุกอย่างฮะเออเราคุยได้ครับของเรามีพร้อมพร้อมทำพร้อมทำพร้อมจบนะฮะ ไม่มีโยกย้ายนะรับประกันงาน ฝากไว้ยามเย็นครับจากร้านชนะนะครับส่วนชุดแต่งนี้เดี๋ยวมารอดูกันนะลูกค้าใจเย็นนะคันนี้มาจากสงขลามาหลายมาสองอาทิตย์แล้วยังไม่ได้เริ่มทำเลยเพราะของไม่ครบ ครบแล้วเดี๋ยวลุยงานสีเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณครับจากร้านชนะอีสปอร์ตชลบุรีนะเออว้า